ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมไปทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปสู่มณฑลพิธีวัดประสาทบุญญาวาสครับก็พิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกครับหลวงพ่อทวดห้าสิบปีครับครบรอบห้าสิบปีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับท่านพระครู วิสัยโสพลก็คือหลวงปู่ทิมครับที่ทางวัดประสาทมีตำนานเล่ากล่าวขานเรื่องของพิธีนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ทะมณฑลพิธีที่วัดประสาทบุญญาวาสในพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับหลวงพ่อทวดห้าสิบปีของวัดประสาทบุญญาวาสนี่คือทางเข้าวัดประสาทบุญญาวาสนะฮะครับอยู่ที่สำเสนอยู่ที่ ท่าน้ำ วัดประสาทท่าน้ำสำเสนนะฮะครับก็อยู่ที่ท่านลงจากสะพานสังฮีมาแล้วก็จะมีทางบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลยวัดราชผาติการามนะฮะครับนี่คือวัดประสาทก็จะมีหลวงพ่อทวดหลังโตรีดองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ข้างพระอุโบสถนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ขับไปนมัสการไปบูชาสักการะไปขอพรไปขอความมั่งคั่งไปขอความร่ำรวยนะฮะครับของ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีตำนานเล่ากล่าวขานเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดประสาทบุญญาวาสครับในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยาที่หลวงพ่อทวดได้ เดินทางจากวัดแคที่จะไปสู่ที่วัดพระโคอำเภอตะทิ้งพระเนี่ยฮะครับก็ได้มาแวะที่วัดประสาทแล้วมาปักกฎนะฮะแล้ววัดประสาทก็ยังมีพิมพ์หลวงพ่อทวดพิมพ์ธุดงค์นะฮะ องค์ใหญ่ครับเททองหล่อด้วยเนื้อสำริดครับองค์นี้ครับเขาบอกว่าบูชาสักการะขอพรขอความมั่งคั่งขอความร่ำรวยแล้วท่านจะสมความปรารถนาทุกประการนี่คือพระอุโบสถของวัดประสาทนะฮะครับก็ได้ผ่านพิธีกรรมมาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะครับก็อดีตเคยสร้างพระที่โด่งดังก็คือหลวงพ่อทวดนี่เราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ณมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถนะฮะ ครับนี่คือท่านเจ้าคุณพระพรหมดิลก วัดสามพระยาท่านจะเป็นประธานจุดเทียนชัยครับท่านเจ้าวาดท่านเจ้าคุณวิเชียรนะฮะครับนี่คือท่านเจ้าคุณพรหมดิลกนะฮะเป็นประธานจุดเทียนชัยครับก็ในพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกครับหลวงพ่อทวดห้าสิบปีครับหลวงพ่อทิมห้าสิบปีของวัดประสาทบุญญบุญญาวาสนะฮะครับก็จะมี เหรียญเลื่อน สารศักดิ์แล้วก็รูปหล่อแล้วก็บูชาแล้วก็เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะหรือจะไปบูชาที่วัดประสาทบุญบุญญาวาสก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะนี่ท่านเจ้าคุณพรหมดิลกก็ประพรมน้ำพุทธมนต์แล้วก็เข้าตอกดอกไม้กับวัตถุมงคลที่ได้ทำพิธีมหาสมโภชพุทธาเทวาภิเษกใน พระอุโบสถของวัดประสาทก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับท่านเจ้าคุณวิเชียรเจ้าวาด ได้รวบรวมเอาจำนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลแล้วก็ผงว่านมหามงคลตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อทิมได้สร้างหลวงพ่อทวดเมื่อปีพศสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็สมุอัมพลนะฮะได้ทำหลวงพ่อทวดเนื้อขาวเนื้อผงบางขุนพรหมนะฮะเมื่อปีพศสองห้าศูนย์หกนะฮะได้นำมาผสมเป็นมวลสารและนำมาจัดสร้างเป็นหลวงพ่อทวดที่ระลึกห้าสิบปีหลวงพ่อทวดกับหลวงพ่อทิมนะฮะครับนี่ขึ้นจันจะเจิมหลังเตารีดครับเนื้อทองคำนะฮะท่านเจ้าคุณพรหมดิโรกวัดสามพระยาครับเนื้อทองคำนะฮะจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ครับก็พระทั้งหมดทุกองค์ก็จะมีโค้ดจะมีหมายเลขนะฮะครับนี่ครับท่านจะเจิมนะฮะครับแต่ละองค์ละองค์เลยนะฮะครับนี่ก็พระเกจิหลวงพ่อร้านครับอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ท่านจะเจิมวัตถุมงคลนะฮะครับก็พระบูชาหลวงพ่อทวดครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะวัตถุมงคลสร้างตามจำนวนจำกัดนะฮะนี่คือ คุณวี่แหลมทองนะฮะครับก็เป็นผู้ที่จัดการเรื่องราวของวัตถุมงคลนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยที่วัดประสาทบุญญาวาสหรือท่านจะไปบูชาได้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะฮะครับเป็นวัตถุมงคลที่สร้างตามจำนวนครับแล้วก็ทุกองค์ก็จะมีโค้ดจะมีหมายเลขนะฮะครับก็มีเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะที่ที่มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับวัตถุมงคลนี่ทำตามจำนวน จำกัดครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อร้านนะฮะวัดขนาย จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็นสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ท่านก็นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะอีกมากมายอีกเยอะแยะนะถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับวัตถุมงคลก็ได้รับความนิยมนะฮะครับจาก ศิษยานุศิษย์และผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธาของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคือสุดยอดของนิรันตรายนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อกีนะฮะ หลวงพ่อตีนะฮะวัดหูช้างครับนี่ก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์นะฮะมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะครับนี่คือหลวงปู่เก่งนะฮะวัด บ้านนาแก่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะครับท่านเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะด้วยความเมตตามานั่งปก อธิษฐานจิตนี่คือหลวงพ่อแดงวัดไร่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะฮะครับสืบสานตำนานของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะครับท่านก็ในเรื่องของหลวงพ่อทวดจะขาดท่านไม่ได้ท่านจะต้องมานั่งปกอธิษฐานจิตต้องมาปลุกเสกนะฮะหลวงพ่อแดงวัดไร่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะฮะครับเกจิอาจารย์ต่างๆนี่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะนี่คือภายในพระอุโบสถของวัดประสาทบุญญาวาสครับวัตถุมงคลนะฮะ ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามหรือไปบูชาได้เลยนะฮะที่วัดประสาทบุญญาวาสหรือที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับหลวงพ่อทวดก็จะมีทั้งพิมพ์เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมศักดิ์ย้อนยุคหรือจะเป็นรูปหล่อบูชาจะเป็นเตารีดครับและจะมีเนื้อผงพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะนี่คือท่านเจ้าคุณโกมินนะฮะวัดสัมพันธวงศ์นะฮะครับก็นี่ก็สุดยอดพระเกจิอาจารย์สืบสานตำนานของแม่ชีบุญเรือนนะฮะครับองค์นี้ครับ พระอาจารย์ชำนาญวัดบางกุดีทองครับสุดยอดของพระเกจิอาจารย์อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะท่านเมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตองค์นี้ครับพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับองค์นี้สืบสานตำนานจากหลวงพ่อแจ้งกระดูกดำนะฮะครับก็ท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมายนะฮะครับเกจิอาจารย์ต่างๆนี่ครับหลวงพ่อตีนะฮะวัด หูช้างจังหวัด นนทบุรีครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะที่ ได้มานั่งปกอธิษฐานจิตได้มาปลุกเสกวัตถุมงคลนะฮะแล้วก็วัตถุมงคลของวัดประสาทบุญญาวาสที่ระลึกครบรอบห้าสิบปีนะฮะหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านที่ยังไม่มียังไม่ได้บูชาครับเรียนเชิญทุกทุกวันนี้ท่านไปบูชาได้ที่วัดประสาทบุญญาวาสนี่คือเหรียญทองคำนะฮะทองคำก็จะมีเตารีดจะมีเหรียญเลื่อนสมศักดิ์และจะมีเตารีดเล็กนะฮะครับก็และจะมีรูปหล่อนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านขับไปได้เลยนะฮะที่วัดประสาทบุญญาวาสครับอยู่ที่ท่าน้ำสำเสนนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับนี่คือณมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถของวัดประสาทบุญญาวาสครับนี่คือพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์นะฮะวัดประดู่ท่านได้ประพรมน้ำพุทธมนต์แล้วก็โรยข้าวตอกดอกไม้ณมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับท่านที่ยังไม่มีวัตถุมงคลชุดนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์นะฮะครับก็ชนวนมวลสารเพนยันเพนจานครับก็ทางท่านเจ้าคุณวิเชียรเนี่ยเจ้าวาดวัดประสาทบุญญาวาสนะฮะท่านได้รวบรวมมาของเก่านะฮะ แล้วก็นำมาหล่อหลอมนะแม้กระทั่งมวลสารครับนี่คือหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะฮะสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะท่านก็มาโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็มาเจิมวัตถุมงคลจะเป็นเตารีดทองคำเตารีดพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็เหรียญเลื่อนนะฮะครับก็หลวงพ่อเขียวก็เป็นพระที่เมตตาครับก็ท่านเป็นเกศสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ภาคใต้ในขณะนี้นะฮะครับนี่คือณมณฑลพิธีที่ ภายภายในพระอุโบสถของวัดประสาทบุญบุญญาวาสนะฮะ ครับท่านเจ้าคุณวิเชียรท่านเจ้าวาดนะฮะครับท่านเป็นประธานดับเทียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับก็ ท่านก็สามารถไปบูชาวัตถุมงคลได้ที่วัดประสาทบุญญาวาสแล้วก็ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะฮะครับนี่คือท่านเจ้าคุณวิเชียรสืบสานตำนานครับจากวัดประสาท อดีตมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังและก็มีวัตถุมงคลที่โด่งดังครับขณะนี้ปัจจุบันครับหลวงพ่อทวดวงวัดประสาทปีศูนย์หกเนื้อผงวังหลวงพรมองค์หนึ่งหลักแสนนะฮะครับแล้วก็นี่คือ หลวงปู่เก่งนะฮะหลวงปู่เก่งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวัดบ้านนาแก่นี่ก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะครับก็ยังมีจานแผ่นจานอักขระครับแล้วก็จะมีลงกระหม่อมให้ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมารู้ว่าหลวงพ่อเก่งจะต้องมานั่งปลุกเสกนะฮะครับก็มีศิษยานุศิษย์เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆแล้วเสร็จแล้วก็จะมีการแจกวัตถุมงคลนะฮะพระเกจิอาจารย์ที่มานั่งปกอธิษฐานจิต <coughs> ก็จะนำวัตถุมงคล ที่พกพาราธนาติดตัว <coughs> แล้วก็ได้มอบให้กับศิษยานุศิษย์ ครับก็ถือว่าวันนั้น มวลมหาประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะครับเพื่อมารับวัตถุมงคล นี่จากสายของหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะนะฮะ ครับจากนั้นก็จะมีท่านเจ้าวาดจะแจกวัตถุมงคลนะฮะเป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์เนื้อ เรียกว่าสำริดครับนี่ครับวัตถุมงคลบางทีเกจิอาจารย์ก็แจกไม่ไหวเพราะว่าโดนหุ้มล้อมโดนล้อมโดนลุมนะฮะท่านก็เลยต้องไม่รู้จะทำไงตั้งใจท่านตั้งใจจะมาแจกแล้วท่านก็ต้องแจกนะฮะครับนี่คือมวลมหาประชาชนศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศครับจากนั้นก็มาออกับที่กุฏิเจ้าวาดท่านเจ้าคุณวิเชียรแจกเหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะฮะ ครับแจกเหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะฮะ ครับต้องรับบัตรคิวแล้วก็แจกเหรียญเหรียญนี้วันนั้นครับมีไม่มีการซื้อขายต้องมารับแจกอย่างเดียวเลยนะฮะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับวัตถุมงคลย้อนยุคเหรียญเลื่อนสมศักดิ์ครับก็จะชนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลก็ต้องใช้คำว่าสุดยอดของวัตถุมงคลนะฮะแล้วก็พิธีที่ท่านเห็นอยู่นะก็เป็นพิธีที่สุดยอดเพราะได้กราบอาราธนานิมนต์พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยนะฮะครับมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับนี่คือท่านเจ้าวาดท่านจะแจกวัตถุมงคลนะฮะท่านเจ้าคุณวิเชียรเจ้าวาดสืบสานตำนานในเรื่องของวัดหลวงพ่อทวดสุดยอดของนิรันตรายวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนะฮะครับวัดประสาทบุญญาวาสหลวงพ่อทวดเนื้อขาวขณะนี้ปัจจุบันองค์หนึ่งหลักแสนนะฮะครับก็ผงบางพรมนะฮะท่านพระครูสมุอำพลได้นำมาจากวัดใหม่มาตรสนะฮะท่านที่คุณวิเชียรก็ได้นำเอาของเก่าที่เหลือแล้วก็วัตถุมงคลที่แตกหักชำรุดเสียหายนะฮะได้นำมาผสมนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูวัตถุมงคลนะฮะครับวัตถุมงคลนะฮะ เป็นวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญนะฮะท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะหรือ ท่านจะไปบูชาที่วัดประสาทบุญญาวาสหรือจะไปบูชาได้ที่ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนี่ขนาดบูชานะฮะครับขนาดเก้านิ้วก็จะมีปิดทองครับก็จะมีปิดทองนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านพระทั้งหมดมีโค้ด มีหมายเลขนะฮะพระทั้งหมดนะฮะครับก็จะมีเนื้อลมดำที่ท่านเห็นนะฮะขนาดรูปบูชาหลวงพ่อทวดเจียมน้ำทะเลจืดนี่คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ก็จะมีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินครับแล้วก็มีเนื้อสำริดมีเนื้อนวโลหะนะฮะครับเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุคนะฮะครับเดิมของเก่าของอของเดิมทุกประการเลยนะฮะครับก็จะมีเนื้อเงินหน้าทองคำก็เรียนเชิญทุกท่านแล้วก็จะมีเตารีดใหญ่นะฮะครับองค์นี้นี่ต้องใช้คำว่าสุดยอดเพราะมีการผสมผงบางขุนพรหมแล้วก็จะมีดินกากยายักษ์และก็ผง หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเมื่อปีพศสองสี่เก้าเจ็ดโดยท่านพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะฮะ ครับท่านสามารถไปบูชาได้ที่วัดปราสาทบุญญาวาสหรือศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปพระทั้งหมดจะมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะแล้วก็มาพิมพ์เล็กนะฮะครับมีพิมพ์เล็กหรือพิมพ์พระรอดนะฮะก็จะมีโค้ดมีหมายเลขท่านก็สามารถไปบูชาได้ที่วัดปราสาทบุญญาวาสหรือจะไปได้ที่ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับหลวงพ่อทวดครบรอบห้าสิบปีวัดปราสาทบุญญาวาสครับก็นี่คือหลังเตารีดหลังหลวงปู่ทิมนะฮะครับจะมีหน้ากากเงินหน้ากากทองแล้วก็เนื้อนวะโลหะนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะครบรอบห้าสิบปีนะฮะครบรอบห้าสิบปีหลวงพ่อทวด หลวงปู่ทิมวัดปราสาทบุญญาวาสนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมี สัมภาษณ์ท่านเจ้าวาดท่านจะมาเล่าตำนานเรื่องหลวงพ่อทวดกับวัดปราสาทนะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ